เออ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีเข้าสู่ ถ่ายทอดสดนะครับ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจจีนอาเซียนนะครับ ของเช้าเราชื่อนะครับ นี่คือ
ครับ ผมเป็นชื่อเจมส์ครับมาจาก
ครับผม
สาขาวิชาเทคโนโลยีการประกอบอาหารและการบริการครับ
ครับผม แล้ววันนี้เป็นวันที่ 10 กันยายนนะครับครับผม
ครับ
วันที่ 10 กันยายนเป็นวันครูของจีนนะครับ
ครับ
ครับผม วันครูภาษาจีนเรียกว่าเจ้า师节นะครับ
ครับ
ครับผมอีกรอบเจ้า 师节
เจียวชื่อเจีย
ครับผมเจียคือเทศกาล
เทศกาลครับ
ครับผมแล้วเจ้า师คือ ครูนะครับปกติเราเรียกว่าเหล่า师ใช่ไหม
ครู เราชื่อใช่ครับ
เช้าเหล่า师กับหมิงมิงเหล่า师วันนี้หมิงมิงเหล่า师ไม่อยู่นะครับหมิงมิงเหล่า师ไ
ครับ ไปที่สู่สุพรรณครับ
ปที่สุพรรณสุพรรณนะครับครับผมเจ้า师节
เจียวชื่อเจีย
ครับผมแล้วเจ้า师节มันมีประวัติ 35-36 ปีแล้วนะครับ
36 ปีแล้วเหรอครับอ๋อ
ครับผมตั้งแต่ปี 1985 นะครับครับผมเป็นวันที่ 10 กันยายน
อืม
เพราะว่าที่จีนคือเปิดเทอมวันที่ 1 กันยายน
1 กันยายน
1 กันยายนแล้วเด็กๆเข้าโรงเรียนแล้วเด็กๆเข้าโรงเรียนแล้วจะ นี่เป็นเทศกาลแรกเทศกาลใหญ่ที่เด็กๆเข้าโรงเรียนนะครับครับผมก็จะให้เด็กเคารพครูนะครับส่วนใหญ่วันนี้เราก็จะบอกว่าเจ้า师节快乐
อืมครับ ครับ เจียวชื่อเจียควายเลอ
ใช่ครับคือสุขสันต์วันครูนะครับ
สุขสันต์วันครูอ่า
โอเคครับหนึ่ง
เจียวชื่อเจียควายเลอ
เจ้า 师节快乐ใช่ครับสุขสันต์วันครูนะครับครับผมที่จีนส่วนใหญ่ก็จะ จัดงาน มอบรางวัลให้คุณครูดีเด่นนะครับหรือว่า
มอบอั่งเปาไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วมีอั่งเปาด้วยถ้าโรงเรียนมี
อ๋อครับ
ก็จะมีอั่งเปานะครับและเพื่อนผมก็วันนี้ก็ได้
แต่อั่งเปา
อั่งเปาครับผมแล้วก็จะเด็กๆก็จะแสดงการแสดง ร้องเพลง
อ๋อร้องเพลง
หรือว่าเต้นนะครับครับผมขอบคุณครูนะครับครับผมแล้วที่ไทยก็มีวันครูใช่ไหมครับ
เต้น ใช่ที่ไทยก็มีวันครูครับเป็นวันที่16มกราคมครับ
คือวัน อ๋อมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ครับกิจกรรมก็จะมีทำพานไหว้ครูอย่างเงี้ยครับครับ
ครับผมครับผมแต่ที่จีนไม่ทำพาน
อ๋อ
ใช่ไหมมีพาน
ใช่
ครับผมแล้วแต่ก่อนมีเด็กมาถามว่าพานภาษาจีนเรียกว่าอะไร
อ๋อ
แล้วเราจะตอบไม่ได้ <laughs> เพราะว่าที่จีนไม่
ไม่มีพาน
มีพานครับผมก็เลยไม่มีคำนี้นะครับโอเคเราอีกรอบนึงเจ้า师节快乐
เจียวชื่อเจียควายเลอ
โอเคอีกรอบนึง
เจียวชื่อเจียควายเลอ
โอเคครับผมแล้วต่อไปก็จะเป็นเนื้อหาที่เราเรียนวันนี้นะครับ
ครับ
ครับผมเนื้อหาวันเรียนวันนี้คือมีท่านหนึ่งเขา inbox มาว่าอยากเรียนนะครับอยากเรียนเราก็เตรียม
อ๋อ
PowerPoint นะครับวันนี้เราจะเรียน 餐饮部职务
ชานจิงปู้ฉือวู่
餐饮部
ชานหยินปู้
ใช่ครับ职务
จือวู้
อีกรอบนึง
ชานหยินปู้จือวู้
โอเคครับ职务คือตำแหน่ง
ตำแหน่ง
ครับผมแล้ว 餐饮部คือ
จือวู้
เดี๋ยวจดไว้ก่อนจดไว้ก่อนครับผม餐饮部มันเรียกว่าฝ่ายไม่ใช่ฝ่าย แผ
แผนก
นกอาหาร
อาหาร
และเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
餐餐คือ
ชาน
อาหาร
ชานคืออาหาร
แล้ว饮คือเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ใช่ครับแต่มันใช้คำเดียวไม่ได้ นะฮะต้อง ใช้คู่กัน
ใช้คู่กันนะครับ
餐饮餐饮部 ใช่ครับโอเค餐饮部职务อย่างที่ถ้าเป็น โรงแรม แห่งใหญ่ๆมันก็จะมี餐饮部ด้วย
โรงแรม ใช่ ครับ
ครับผมเพราะว่าเราทำ จัดงานเลี้ยงได้
ใช่
ครับผมแล้วก็จะมี เรียกว่าเครื่องฝัง部เครื่องฝัง 部ก็จะ
คือฝันปู้
จองห้องทำความสะอาดห้องครับผมเรียกว่าเครื่องฝังปู้นะครับวันนี้เรามาเรียนอะไร
จองห้องใช่ครับ ชานหยินปู้จือวู้
ใช่ครับ餐饮部职务ลืมแล้วโอเคครับผม
วันนี้มิงเราซื้อไม่อยู่
<laughs> ตอบ ไม่มีเราไม่อยู่โอเคแล้วต่อไปนี่คือ
ชานหยินปู้
แปลว่า
แผนก
แผนกอาหารและเครื่องดื่มใช่ครับแล้วส่วนใหญ่เราจะแบ่งเป็นสองส่วน
อาหารและเครื่องดื่ม สองส่วนใช่
หรือว่าสองทีม
ใช่ครับ
สองทีมใช่ไหมครับครับผม ก็จะมี อ่ะ หัวหน้าหรือว่าผู้จัดการ
ครับ
ของสองทีมนี้หรือว่าของ餐饮部เรียกว่า餐饮部经理
ชานหยินปู้จิงหลี่
ใช่经理ก็คือ
จิงหลี่
ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
แต่经理มันใช้เฉพาะ บริษัท
บริษัทอ๋อ
ใช่เพราะว่าบางทีโรงเรียนก็มีผู้จัดการผอใช่ไหมครับโรงเรียนก็มีผอแล้วที่มหาลัยก็มีผอใช่ไหมครับไม่ได้เรียกว่า 经理
ครับ ครับ จริง
经理แค่ใช้ที่ บริษัท
บริษัท
โอเคแล้วอีกรอบนึง ชา
ชานหญิงปู้จิงหลี่
อีกรอบนึง
ชานหญิงปู้จิงหลี่
โอเคครับ餐饮部经理นะครับคือ
ครับ ผู้จัดการ แผนกอาหารและเครื่องดื่ม
ใช่ครับโอเคแล้ว餐饮部ส่วนใหญ่มันมีสองทีม
ครับ
มีสองทีมนะครับครับผมทีมที่หนึ่งก็เรียกว่า服务团队
服务团队
团
团队
ใช่ครับ团队ก็คือทีม
团队
ก็คือทีมใช่服务คือ
ทีม
Service
Service อ๋อพนักงาน service
Service team ใช่ครับทีม
ทีม
Service
ครับ
โอเคครับผม团队คือทีม
ทีม
ใช่ครับ服务คือ Service ครับผมอ่ะ 服务团队
อืม พนักงานบริการครับ
พนักงานบริการใช่ครับโอเคแล้วนี่เป็นทีมหนึ่งทีมที่สองก็จะเรียกว่า
Service ฉู
厨房ใช่ครับ
ฉูฟาง ฉูฝาง
厨房团队
ฉูฝางฉวนตุ้ย
อีกรอบนะ
ฉูฝางฉวนตุ้ย
เอ๊ นั่นแหละ厨房团队คือทีมอะไรครับ
ฉวนฝาง
厨房คือทีม厨房คือ ครัว
ครัวอ๋อฉูฝางทีมครัว
ใช่ทีมครัว ใช่ครับ ก็จะมี服务团队服务团队กับ
กับฉูฝางครับ
厨房团队โอเคครับผมวันนี้เราแค่เรียน服务团队นะครับเพราะว่าตำแหน่งมันเยอะ
ครับ ครับ เยอะ
ใช่
ได้ครับ
โอเคอ่ะ นี่คือ
ย่านห้วย
เยี่ยนหุย
เยี่ยนห้วย
เยี่ยนหุยจิงหลี่โอเคครับหนึ่ง
เยี่ยนห้วยจิงหลี ครับ ย่านห้วยจิงหลี่
เอ ถูกต้องถูกต้องเยี่ยนหุยคืออะไรครับ
เยี่ยนหุ้ย
เยี่ยนหุยคืองานเลี้ยง
งานเลี้ยงอ๋อ
แล้วผู้จัดการงานเลี้ยงนะครับเพราะว่า
อืมจิงหลี่
ใช่จิงหลี่คือผู้จัดการผอนะครับเพราะว่าที่
ผู้จัดการ
โรงอาหารหรือว่าโรงแรมบางทีเราจะแต่งงานใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่งงานหรือว่าเป็น ที่จีน
งานประ งานประชุมอะไรเงี้ยอ๋อครับ
งานประชุม แล้วก็จะมีงาน วันเกิ
วันเกิด
ดนะฮะก็จะเราก็จะมีงานเลี้ยงมีเยี่ยนหุ้ย
ครับ งานเลี้ยงครับ
แล้วที่จีนนะฮะที่จีนไม่ใช่แค่กินอย่างเดียว
ครับ
ก็จะมีพิธีกรด้วย
ที่ก่อน
มีพิธีกรช่างไฟ
อืมใช่ใช่
ช่างไฟแล้วก็จะมีทำ เรียกว่าอะไรอ่ะ
เอ
พิธี เก่างานอย่างเงี้ย
พิธีเก่าอ๋อ
ครับผมแล้วก็จะมีเยี่ยนหุ้ยจิงหลี่มาจัดการ
ด้านห้วยจิงหลี อ๋อ
ใช่มาจัดงานทุกฝ่ายเลย
อ่า
ครับผมเรียกว่าเยี่ยนหุ้ยจิงหลี่
ย่านห้วยจิงหลี
ใช่ครับแล้วต่อไปก็จะมี
ชาน
餐厅
ชานทิงจิงหลี
经理ใช่ครับ餐厅คือ
ชานทิง
餐คืออาหารใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว厅คือห้
ห้องอ๋อ
องอาหารผู้จัดการห้องอาหารเขาก็จะจัดการ
ห้องอาหาร
ทุกสิ่งทุกอย่างใน ร้านอาหารเลยใช่แต่ปกติคือ餐厅经理มาจัดการแล้วถ้ามีงานเลี้ยงแล้วก็จะมีเยี่ยนหุย经理
ครับ
เยี่ยนหุย经理มา มาจัดการนะครับบางทีเราก็จะใช้อย่าง เราก็จะใช้หลายห้องเลยที่จีนอย่างที่จีนถ้าแต่งงานนะครับแต่งงานส่วนใหญ่ก็จะมี20โต๊ะ
อืม 20โต๊ะ
หรือว่า25โต๊ะนะครับครับผมแล้วก็จะใช้หลายห้อง ก็ต้องมี餐厅经理หลายคนมาช่วย เยี่ยมคุย经理
งานหุ่น
ใช่ครับโอเคแล้ว餐厅经理เสร็จแล้วก็จะมีบางทีเราก็มีผู้ช่วย
ผู้ช่วย
นะครับผู้ช่วยเรียกว่า助理
จู้หลี
คำสุดท้าย 助理โอเค
จู้ หลี
โอเคแล้ว餐厅经理助理餐厅经理助理นะครับ
ชานทิงจิงหลี่จู้หลี่
โอเคครับผมเอ๊ะมีคนคอมเมนต์มา
มีคอมเมนต์
你好你好ฮัลโหล明明老师明明老师กลับมาเมื่อไหร่ <laughs> โอเคอ่ะ餐厅经理助理นะครับ
ชา ครับ
โอเค助理คือ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วย
ครับ
ครับผมแล้ว餐厅经理助理คือ
ผู้ช่วยผู้จัดการ ห้องอาหารครับ
ห้องอาหารใช่ครับ ต้องนะครับ助理ก็จะมีหลายที่เลยใช่ไม่ใช่แค่ว่า บริษัท
ครับ
บางทีที่โรงเรียนหรือว่ามหาลัยก็มีผู้ช่วยก็เรียกว่า助理
จู้หลี่
นะครับแล้วที่มหาลัยก็จะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ภาษาจีนเรียกว่า助理教授
จู้หลี่เจียวช่ง
教授
เจียวช่ง
ใช่ครับ 助理教授นะครับนี่ก็คือผู้จัดการ
อ่า
ส่วนใหญ่มี3ตำแหน่ง
ครับ
ครับผมแล้วต่อไปก็จะคือ เรียกว่า
หลิงปาน
领班
ลินปาน
领班โอเค领班领คือนำทางหรือว่า
นำทาง
หัวหน้า
หัวหน้า
领班คือหัวหน้าของพนักงาน
หัวหน้าพนักงาน
หัวหน้าพนักงานครับผม 领班 ครับผมแล้วมี领班เราก็จะมี领位ด้วย
หลิงปาน หลิงเว่ย
领位领คือนำทางใช่ไหมครับ
นำทางครับ
แล้ว位คือ座位
อืม
ที่นั่ง
ช่วยที่นั่งอ๋อช่วย
ใช่ครับ ก็คือเราลูกค้าเราเข้ามาแล้ว ไม่รู้ ตอนไหนว่างครับผมบางทีบอกว่าโต๊ะ12แล้วโต๊ะ12อยู่ไหนลูกค้าไม่รู้ก็ต้องมี
หลิงเว่ย
领位ใช่นำทางให้ครับผมก็จะมี 领位ด้วย
หลิงเว่ย
ครับผมมาต่อไป เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้โอเค服务员
ฝูหยวน
服务员
ฝูหยวน
คือ พนัก
พนักงาน
งานใช่ครับผม
ฝูหยวน
ครับผมแล้ว服务员ก็จะช่วยสั่งอาหารทำไมช่วยเช็คบิลใช่ออเดอร์นะครับเรียกว่า服务员
อืม รับออเดอร์ ฟูหยวน
ครับผม แล้ว ต่อไป ก็จะมี
ชง
ส่
คาน
งชาน
ชันหยวน
ตัว C พินยินอ่านว่า ชาน
ชาน
มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
ครับ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันเรียกว่า
แคน
คานใช่ไหมครับ
คาน
แล้ว
ครับ
曹老师在草 C
C
A O
C A O เฉา
草แล้วบางคนโทรมาถามว่าใช่อาจารย์เกาไหม
อาจารย์
<laughs> ใช่อาจารย์เกาไหมไม่ใช่ทอพีครับผมพินยินตัว C ออกเสียง ใช่ไม่ใช่คือเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
โอเคส่ง餐员คืออะไรครับ
ซ่งชันหยวน
ส่งคือส่ง
ส่ง
餐คือ อาหาร
อาหาร
แล้วหยวนคือคนพนักงาน
พนักงาน ส่งอาหาร
ส่งอาหารเสิร์ฟอาหารนะครับครับผม
เสิร์ฟมาเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟอาหาร
เสิร์ฟอาหารใช่ครับผมแล้ว เชฟ ทำอาหารเสร็จแล้ว ก็มีส่ง餐员มาใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
ส่ง餐员มาแล้วก็จะถามว่านี่คือโต๊ะเท่าไหร่เขาก็ไป ส่งนะครับโอเคครับผมเราทบทวนนะครับจำได้ไหมจบมาแล้วโอเคครับผม
จดเลยครับ
นี่เป็น
ชานชานหญิงปู้ จิงหลี่
เย้ถูกแล้วแล้ว经理คือ
จิงหลี่คือ ผู้จัดการ
ผู้จัดการแล้ว餐饮部คือ
ห้องอาหาร
ไม่ใช่ห้องอาหาร餐饮部部คือ
พนักงาน
แผนก
แผนกอาหารและเครื่องดื่มอ๋อผู้จัดการ
ใช่ครับผม เอ
ผู้จัดการแผนกอาหารและเครื่องดื่มครับ
ครับผม ใช่ครับครับผมแล้วก็จะมี餐饮部แล้วก็จะมีแผนกบัญชีเรียกว่า 财务部
บัญชีอืม ฉายวู่ปู้
ใช่ครับ财务部นะฮะแล้ว财务部ก็มีผู้จัดการ
ครับ
เรียกว่า
ฉายวู่ปู้จิงหลี่
财务部经理ถูกแล้วครับผมเนี่ยนี่ก็คือภาษาจีนนะครับภาษาจีนจริงๆแล้วภาษาจีนภาษาไทยมันก็คือ ผสมกัน
ผสมกันครับ
ได้ใช่มันก็คล้ายๆกันนะครับครับผมต่อไป นี่คือ
ฝูวู่ถวนตุ้ย
团团队
ฝูวู่ถวนตุ้ย
เอ๊ะแล้ว服务团队คือ
พนักงาน
团队คือ
ถวนตุ้ย
ที
ทีมอ๋อทีมพนักงาน
มพนักงานเนี่ยทีมพนักงานใช่服务团队แล้ว ก็คือว่าภาษาจีนกับภาษาไทยที่นี่ไม่ค่อยเหมือนกัน
ครับ
ภาษาจีนคำขยาย
คำขยาย
อยู่ข้างหน้า
ครับ
ภาษาไทยอยู่ข้างหลังใช่ไหมภาษาไทยคือทีม
ข้างหลังใช่ ทีม
พนักงาน
ครับ
ภาษาจีนต้องสลับกัน
พนักงานทีม
ใช่ครับเรียกว่า
ฝูวู่ถวนตุ้ย
แล้ว服务团队นะครับอย่าง อ่ะแล้วต่อไปคือ
厨房团队
เอ๊ถูกแล้วคือ ทีมอะไรครับ
ทีม ทีมครัว
ทีมครัวใช่แล้วคำว่าฉ
อ่า ฉู
ู ก็เป็นครัว
ครัว
ฉูฝังคือห้องครัว
ฝัง ห้องครัว
แล้ว จบยังห้องครัว
เดี๋ยวห้องเติมห้องเลย
ห้องครัว
ห้องครัว
แล้วฉู师
ฉูชื่อ
คืออะไร
ห้องรับประทานอาหาร
ไม่ใช่ห้องรับประทานอาหารเรียกว่า餐厅
ฉูชื่อ 餐厅
厨师
厨师
เรามีเหล่า师ใช่ไหม
ห้องเรียน
ไม่ใช่เหล่า师คือครู
ครู
师เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญอ๋อ
ผู้เชี่ยวชาญแล้ว厨师คือ
厨师 ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญด้าน
ด้านอาหาร
อาหารมันคืออะไร คืออะไร
กุ๊กครัว
ครัวใช่ใช่ครับผมเรียกว่า厨师นะครับ
พ่อครัว 厨师
โอเค厨房团队
厨房团队
คือ
ห้องอาหาร
เอ้ยไม่ใช่ทีมอะไร
ทีมห้องอาหาร
ทีมห้องอาหาร ถูกแล้วครับผมแล้วต่อไป คือ
ย่านห้วยจิงหลี่
เยี่ยน会经理คือ ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
เยี่ยน会
เยี่ยนหุย
เยี่ยน会มีหลายคน25 แต่ว่า
งานเลี้ยง
งานเลี้ยงใช่ครับครับผมเรียกว่า
เยี่ยนห้วยจิงหลี่
เยี่ยน会经理ครับผมโอเคต่อไป นี่คือ
ชานติง จิงหลี่
ตัวที ตัวทีพินยินอ่านว่า
ชาน ชาน
เธอนะครับ
ชานเธอชานทิงจิงหลี่
餐厅经理ใช่ครับผม
ไม่ใช่ต่อเต่านะ
ไม่ใช่ต่อเต่าไม่ใช่ต่อเต่าแล้วเรา
<laughs> ชานทิง
ใช่ครับ餐厅
ชานทิงจิงหลี่
餐厅ใช่บางทีเราภาษาไทยเขียนเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
ตัวทีมันคือตัวเต่าใช่ไหมครับ
ต่อเต่าใช่
ครับผมแล้วพินยินพินยิน
ชานทิง
ใช่餐厅ตัวเธอนะครับ
ทิงเธอจิงหลี่
餐厅经理คือ
ผู้จัดการห้องอาหาร
ผู้จัดการห้องอาหารครับผมโอเคต่อไป
ชานทิงจิงหลี่ จู้หลี่
助理助理คือ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยครับผมแล้ว ผู้ช่วยผู้จัดการ
ผู้ช่วยผู้จัดการห้องอาหาร
ใช่แล้วถ้าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการอย่างเดียวล่ะ
ผู้ช่วยผู้จัดการ
อือฮึ
จิงหลี่จู้หลี่
ใช่ครับ ถูกแล้ว经理助理นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ 助理
จู้หลี่
教授
จู้หลี่เจียวชั่ว
ใช่ครับ 助理教授นะครับ助理ผู้ช่วยครับผมเดี๋ยวเอ๊ะลืมละ
ครับ
ต่อไป ต่อไป ครับผมนี่คือ
หลิงหลิงปาน
หลินปาน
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 หลิงปาน
เป็นหัวหน้า
หัวหน้า หัวหน้า
หัวหน้า อะไร หัวหน้า
หัวหน้า
พนักงานหัวหน้าพนักงานครับผม
พนักงานอ๋อ ไม่ได้จดไป
ไม่ได้จด
หัวหน้าพนักงาน
หัวหน้าพนักงานครับผม อือฮึ โอเคกลับมา อีกรอบนึง ผู้ช่วย
ผู้ช่วย จู้หลี่
จูดีแล้วผู้จัดการ
จิงหลี่
แล้ว ผู้ช่วยผู้อำนวยการ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการ จิงหลี่จู้หลี่
ใช่ จูดีครับผมแล้วต่อไป นี่คือ
หลิงปาน
หลิงปานคือ
ผู้หัวหน้าพนักงาน
หัวหน้าพนักงานครับผมแล้วต่อไป
หลิงเว่ย
หลิงเว่ยคือ
ผู้ช่วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ผู้ช่วยผู้ช่วยคือจูหลี่หลิงเว่ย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 คือ
สถานที่อ๋อที่นั่ง
ที่นั่งที่นั่ง
ผู้นำทางไปที่นั่ง
ผู้นำทางใช่ครับผู้นำทางที่นั่งนะครับเรียกว่าหลิงเว่ย
หลิงเว่ย
ครับผมต่อไป คือ
ฝูวู่ ฝูหยวน
服务员服务员คือ
ฝูหยวนพนักงาน
พนักงานครับผมแล้วต่อไปสุดท้าย
ซ่งชานหยวน
ส่ง ส่ง餐员คือ
พนักงานเสิร์ฟอาหาร
พนักงานเสิร์ฟอาหาร จำได้แล้วจำได้แล้วครับผม
สับสน
สับสนก็คือว่านี่ก็เป็นฝ่ายเรียกว่าทีมพนักงานนะครับวันนี้เราก็แค่
ทีมพนักงาน ครับ
เรียน กี่ครั้งอ่ะ8 คำครับผมมันเยอะนิดนึง
เยอะครับ
เยอะนิดนึงเราจำไม่ค่อยได้เพราะว่า เดี๋ยววันหลังเราเจอแล้วเดี๋ยว ประมาณอาทิตย์หน้าหรือว่าอาทิตย์ต่อไป เราก็จะ มีเรียกว่า บทสนทนาแล้วค่อยเรียกกันว่ากันแล้วก็จะจำได้แล้วครับผมเราทำอีกรอบนึงริมบ้านคืออะไร
สนทนาอ๋อ จำได้ใช่ ลิงปาน
<laughs> ริมบ้านไม่ให้ดู
หัวหน้าพนักงาน
พนักงานริมเว่ย
ลิงเว่ยคือ ผู้ช่วย
ไม่ใช่ผู้ช่วย
ผู้นำทางไป
ผู้นำทาง
ที่โต๊ะ
ครับผมแล้ว
ครับ ฝูหยวน
服务员
ฝูหยวน หัวหน้าพนักงาน
ไม่ใช่คนพนักงานคือริมบ้าน พนักงานใช่ครับแล้วต่อไป
อ๋อพนักงาน ซ่งชันหยวน
ส่ง餐员
ซ่งชันหยวน
คือ
พนักงานเสิร์ฟอาหาร
จำได้แล้วจำได้สี่คำแล้วจำได้สี่คำแล้วแล้วต่อไปเราทบทวนอีกรอบนึงทบทวนทบทวนทบทวนใช่ก็คือเรียนภาษาไม่มีวิธีอื่นแล้ว ก็คือทบทวนทบทวนเลยโอเคแล้ว
ครับทบทวน ย่านห้วยจิงหลี่
คือ
ผู้จัดการห้องอาหาร
เอ๊ะไม่ใช่
ผู้จัดการ
ผู้จัดการอะไร
ผู้จัดการ ผู้จัดการ
เออ ไม่ใช่ผู้จัดการว่ายน้ำนะครับผู้จัดการอะไรมันหลายคนหลายคน
ผู้จัดการแผนกห้องอาหาร
ผู้จัดการงานเลี้ยง
อ๋องานเลี้ยง
งานเลี้ยงเยี่ยนหุยนะครับ
เยี่ยนห้วยผู้จัดการงานเลี้ยงทั้งหมด
เยี่ยนหุย โอเคครับผมแล้วต่อไป ชาน
ชานทิงจิงหลี่
คือ
ผู้จัดการห้องอาหาร
ผู้จัดการห้องอาหารแล้วต่อไปผู้ช่วย
ชานทิงจิงหลี่จู้หลี่
คือ
ผู้ช่วยผู้จัดการห้องอาหาร
เอ๊ จำได้แล้วจำได้แล้วโอเคครับผมนี่ก็คือเรา ค่อยๆค่อยๆจำค่อยๆจำนะครับผมแล้ววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ไม่ค่อยจำ ครับ
วันนี้เราเรียนทีมอะไรครับ
ทีม
ที
พนักงานท
มพนักงาน
ี มแผนกห้องแผนกอาหารและเครื่องดื่ม
โอเคแล้วนี่คือทีมพนักงานใช่ไหมครับทีมพนักงานภาษาจีนเรียกว่า
ครับ
อ๋อลืมละลืม <laughs> ละ
หลี่
服务团队
ฟูฟูวู่ถวนตุ้ย
服务团队เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเรียนทีมครัว
ทีมครัว
เรียกว่า
ฉู
厨房
ชูฝาน
团队
ถอนตุ้ย
โอเคครับผม再见นะครับ再见
ใจ
再见คือ
ไปแล้วครับลาก่อน
ลาก่อนลาก่อนบ๊ายบาย再见
再见สวัสดีครับ
再见สวัสดีครับสวัสดีครับ